สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนองานเรื่องอิชิตันลุยตลาดเครื่องดื่มสุขภาพพืชธรรมชาตินะคะ โดยแรกเริ่มค่ะ คุณตันภาสกรนทีนะคะ กรรมการผู้อำนวยการบริษัทอิชิตันกรุ๊ปค่ะ ได้ตั้งเป้าหมายให้ภาพรวมธุรกิจนะคะ มีรายได้ 50% มาจากธุรกิจ non-drink ค่ะ ซึ่งธุรกิจนี้นะคะ บริษัทมีรายได้เข้ามาส่วนนี้น้อยที่สุดนะคะ ที่บริษัททำอย่างนี้นะคะ เพราะต้องการเข้าไปช่วยเหลือธุรกิจมากกว่าเข้าไปบริหารค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริษัทจะเน้นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ เพราะจะได้ไม่ต้องใช้เงินทุนในการสร้างความร่วมมือเป็นจำนวนมากนะคะ ต่อไปนะคะ โดยคุณตันภาสกรนทีนะคะ ได้เปิดเผยว่าจะมีการเปิดตัวอิชิตันกรีนแลบน้ำชาเขียวผสมเทอร์ปีน น้ำมันหอมระเหยจากพืชธรรมชาติเสริม แอลเทียนีนนะคะ ลงไปในตลาดพร้อมกัน 2 รสชาติเลยค่ะ โดยปริมาณขวดนะคะ แต่ละขวดจะมีปริมาณ 440 มิลลิลิตรนะคะ และราคา 30 บาทค่ะ โดยในปีแรกนะคะ บริษัทอิชิตันเนี่ยได้ตั้งเป้าหมายยอดขายภายใน 1 ปีนะคะ ขายได้ 500 ล้านบาทนะคะ โดย 2 รสชาติที่ทำการลงตลาดนะคะ มีรสชาติที่ 1 คือรสชาติอิชิตันกรีนแลบน้ำชาเขียวผสมคาโมไมล์กลิ่นเทอร์ปีนค่ะ เป็นสูตรไม่มีน้ำตาลนะคะ และรสชาติที่ 2 คือรสชาติอิชิตันกรีนแลบน้ำชาเขียวกลิ่นเลมอนเทอร์ปีน สูตรน้ำตาลน้อยค่ะ โดยทั้งสองรสชาตินี้นะคะ ได้ออกแบบมาเพื่อเจาะกลุ่มเป้าหมายคนรุ่นใหม่ ที่มองหาสินค้าที่สะท้อนภาพลักษณ์ที่มีไลฟ์สไตล์นะคะ ค่ะ แต่เนื่องจากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นะคะ ในระลอกใหม่ที่ขยายวงกว้างเพิ่มมากขึ้นนะคะ อิชิตันก็ได้มีการพยายามผลักดันในตลาดในประเทศให้มีการเติบโตที่ดีค่ะ โดยเริ่มพัฒนาจากกลุ่มชาเขียวในเมนสตรีม กลุ่มเย็นๆ และเครื่องดื่มกลุ่มจับเลี้ยงที่เป็นสินค้าขายดีของอิชิตันมาตั้งแต่แรกนะคะ โดยภายหลังนะคะ กลุ่มสินค้าชาเขียวของอิชิตันนะคะ เริ่มกลับมาเติบโตอีกครั้งในไตรมาสที่ 3 ค่ะ มีการหดตัวน้อยลงลดเหลือ 5% จากช่วงไตรมาสที่ 2 ที่ลดตัวลงไปราวๆเกือบ 10% เลยค่ะ ค่ะ และในขณะที่ยอดขายกลุ่มเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนั้นนะคะ ได้มีการเจริญเติบโตสวนทางกับตลาดเครื่องดื่มอื่นๆนะคะ และตลาดเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนี้นะคะ มีโอกาสที่จะเติบโตมากในอนาคตเลยค่ะ การที่อิชิตันคิดค้นสูตรน้ำผลไม้วิตามินนี้ได้เข้ามาเสริมทัพยอดขายที่ลดลงไปในช่วงไตรมาสที่ 2 ได้ดีมากเลยค่ะ และอีกอย่างนะคะ ยังมีกระแสตอบรับที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นนะคะ การที่บริษัทได้ตั้งเป้าหมายไว้แล้ว จะไปถึงเป้าหมายนั้นจึงไม่ใช่เรื่องยากค่ะ เพราะว่ามีการตอบโจทย์และเจาะกลุ่มลูกค้าได้ถูกต้องถูกเป้าหมายค่ะ แต่เหตุผลหลักๆนะคะ คือผู้บริโภคนะคะ เริ่มออกมาทำกิจกรรมนอกบ้านมากขึ้นค่ะ จึงเป็นปกติอยู่แล้วค่ะที่กลุ่มเครื่องดื่มที่มียอดขายเพิ่มขึ้นจะมากกว่าการที่ผู้บริโภคอยู่บ้าน work from home นะคะ เพราะยอดขายเกือบทั้งหมดนะคะ จะมาจากการซื้อขายนอกบ้านค่ะ ในช็อปหรือร้านค้าต่างๆนะคะ ค่ะ และด้วยตอนนี้นะคะ ด้านตลาดน้ำดื่มผสมวิตามินนะคะ มีการเจริญเติบโตมากอย่างต่อเนื่องนะคะ และในปี 2564 นะคะ ได้มีการคิดไว้ว่าอาจจะเจริญเติบโตเป็น 50% ได้เลยค่ะ ซึ่งอิชิตันนะคะ เป็นเบอร์ 2 ในกลุ่มวิตามิน B นะคะ และเป็นเบอร์ 3 ในกลุ่มน้ำที่ผสมวิตามิน C ค่ะ และเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วงปลายปีนี้นะคะ อิชิตันมีการร่วมลงทุนกับกลุ่ม True Move ค่ะ มากกว่า 20 ล้านบาทเพื่อทำแคมเปญ อิชิตัน X True 5G นะคะ สุขปังทุกฝากับรหัสอัจฉริยะค่ะ ซึ่งภายใต้แคมเปญนี้นะคะ เราตั้งเป้ายอดขายไว้ที่ 200 ล้านบาทค่ะ ส่วนเหตุผลนะคะที่เลิกทำกับกลุ่ม True นะคะ ด้วยฐานลูกค้า True นะคะ ที่มีมากกว่า 30 ล้านหมายเลขค่ะ และมีผู้ใช้งานเครือข่ายที่มีเป็นจำนวนมากค่ะ ด้วย 2 ปัจจัยนี้นะคะ เป็นส่วนสำคัญนะคะที่ทำให้มีการร่วมแคมเปญกันค่ะ ค่ะ และเพื่อสร้างความแตกต่างให้กับแคมเปญนี้อีกนะคะ บริษัทได้เตรียมออกเครื่องดื่มซีรีส์ใหม่ค่ะ ที่ชื่อว่า อิชิตันกรีน ทีเอ็กซ์ นะคะ และปรับโฉมด้วยการเพิ่มวิตามินเข้าไปเพื่อตอบรับกระแสสุขภาพค่ะ และตอบโจทย์กลุ่ม Generation X ที่ต้องการความแปลกใหม่ค่ะ และด้วยตอนนี้ด้านตลาดน้ำผสมวิตามินมีการเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้น การออกแบบมาแบบนี้ก็ทำให้มีการตอบโจทย์ที่ดีได้เลยค่ะ ค่ะและกลยุทธ์ต่างๆนะคะที่บริษัทอิชิตันได้ทำมานะคะ การเดินหน้ากลยุทธ์ของอิชิตันเนี่ยนะคะแสดงให้เห็นถึงความต้องการเป็นมากกว่าผู้ผลิตเครื่องดื่ม เพราะตลาดเครื่องดื่มวิตามินนี้นะคะมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงค่ะ และการที่มีธุรกิจอื่นๆเข้ามากระจายโอกาสในการลงทุนนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ ซึ่งธุรกิจสุขภาพนี้นะคะ ค่อนข้างน่าสนใจมากๆค่ะในช่วงนี้ เพราะด้วยมีการกระแสรักสุขภาพมากขึ้น และรวมถึงสังคมผู้สูงอายุนะคะกำลังเกิดขึ้นมากในประเทศไทยค่ะ จึงมีการลงทุนในด้านนี้มากขึ้นค่ะในช่วงปีนี้และก็ในปี 2564 ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ